สบายดีทุกคนมามาเจอกันอีกแล้วทุกคนสติ๊กมีอย่างมาทุกคนเบิง อืมอันนี้เป็นทิชชู่เอ่อห้องน้ำแต่ว่าหอมหอม หอมหอมมาก แบบเวลาเข้าห้องน้ำอันนี้แหละ ทาลิปกันสมอันกำ <laughs> บ่มีสีบ่มีสีเบิ่งคลิปแล้วมันเป็นแต่เบิ่ง อันแหละทุกคน หอมเดี๋ยวหอมว่ะแบบ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าเวลาอยากเข้าห้องน้ำนะแบบอยากนั่งโดนเพราะว่ามีอัน มีอหยังมีกระดาษห้องน้ำแล้วมันหอม มักมัก อืมอันนี้สติกทับอิดสติกบ่ฮู้หรอกแต่ว่าไปบ้านแม่ย่าแล้วแบบ ไปบ้านแม่ย่าแล้วมันมันรู้สึกว่าอ้าวเป็นอย่างอันกระดาษห้องน้ำล่ะ เจียนห้องน้ำแล้วมันคือหอมสติกก็เลยถามมัน แม่ย่าแม่ย่าก็เลยบอกนี่หอมมันซื้อหอม เอ่อสติกซักเครื่องทุกคนมื้อนี้เอ่อ มื้อนี้ซักเครื่องสองสามแล้วเด้ ตอนนี้กำลังซักผ้าปู <laughs> มาสิเอานี่เอานี่ใส่โอ้โหสิมีบนใส่พอบ่ อะไรหอมอีลึกโลนี่แหละหอม ได้บ่ ใหญ่ <laughs> ยังกำมืด เฮ็ดแบบนี้เอา <laughs> มันบ่มันเอาบ่ได้ ปกติละได้หกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต่อันนี้มันใหญ่อืม อืม ใส่ได้แต่สามเอ้า หอมแท้ว่าเด้ เพราะว่าเวลาเข้าห้องน้ำเป็นเวลาพักผ่อนเนี่ยเนาะ มีสิบสอง เหลือสามอ่ะใส่นี่อันหนึ่ง บ้านก็ขี้ฝุ่นนะ อายุอายะอยู่นี่ ขานสติกก็เป็นบ่ได้เป็นแม่บ้านที่ perfect บ่ได้เป็นแม่บ้านหยังสติกนะ อืม <laughs> เอาไว้นิดนึง เอาห้อยไว้นี่ อันนี้ละตอนนั้นหายกันย้อนทุกคน <laughs> อยู่นำกันพวกเมีย อันปกติสติกเราบ่ได้สนใจละแบบอันอันเจียห้องน้ำเนาะแบบนี้แบบนี้ มันเป็นแบบนี้ล่ะ เปิดสิล่ะสติกละเฮ็ดแบบนี้บ่ได้สนใจแต่ว่าผัวสติกล่ะ เราบอกว่าต้องเฮ็ดแบบนี้ตลอด ต้องอันเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ต้องปิ้นทางนี้เพิ่นว่า <laughs> มันจะเอาออกง่ายว่าซั่น อืม <laughs> ทุกอย่างต้องมีเรื่องผิดกันไว้นิดนึงซะ ต้องไว้มือใกล้ใกล้มือเด็กน้อย เพราะว่าถ้าสันเราเอาอันลิ้นนำหมดนะ ราคา หั่นแหละอ่าทุกๆเทื่อละที่สติ๊กซื้อเนื้อซื้อหยังบ่แม่นบ่ว่าสิเป็นสเต็กหมูหรือว่าไก่ประเภทอ่ะโปรตีนประเภทเนื้อว่าซั่นซะประเภทไก่ประเภทอ่ะหมูสิสติ๊กสิมาเฮ็ดแบบนี้ทุกคน ถ้าแม่นไผที่มีวิธีอื่นนะคอมเมนต์บอกสติ๊กเด้อที่มันได้กินโดนจังซี่นะ สติ๊กเฮ็ดแบบนี้ตลอดเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้ แบบไก่คือกันมากินเพราะว่า เอาออกเทื่ออ่านนะสิสมมุติว่าสติ๊กอยากกินยำบ่แล้วเฮ็ดลาบบ่สิกันสำหรับคนหนึ่งนะทุกคนสินะมันก็เลยกินแบบเฮ็ดแบบนี้ อืม อันนี้เป็นแม่ย่าบอกสติ๊กเฮ็ดจังซี่สติ๊กก็เลยเฮ็ดเฮ็ด แบบนี้มาตลอด ซื้อหยังมาแล้วเราก็มาเฮ็ดอันมา มาแลบๆไว้แล้วก็ใส่ซองแข็งไว้ เพราะว่ามันมันหลายแบบนี้นะทุกคน เรากินมื้อหนึ่งบ่หมดสินะใส่ตู้เย็นธรรมดาบ่ได้ ใส่ตู้เย็นแข็งเฮาเออใส่ตู้เย็นแข็งไว้ยังได้กินโดน ตอนที่สติ๊กเฮ็ดอันแหนมขายแล้วสติ๊กซื้ออ่า ซื้อกล้องแยกไว้ดีดักแยกไว้แต่ว่ามัน ซุมื้อนี้ก็เลยแบบเฮ็ดไว้กินซื่อๆเสียเฮ็ดก็เลยแบบนี้ บ่เบิ่งสติ๊กถ้าสติ๊กสิบ่ได้เฮ็ดเวียกง่ายสิ สิลองเฮ็ดอันแหนมไข่ก่อนถ้าบ่เจ็บมือสินะ แต่แหนมมันได้ใส่มืออะทุกคนเวลาอันคน อันนี้น้อยใส่นำกันจ้ะเวลาอันเฮาเฮ็ดอันอิหยังวะ กง อืม อ่า ปั๊บ เอาสิใส่ซองฟิตเอาไว้สิกินเอาออก บางมื้อถ้ากินอันเดียวกันโอเคแต่ถ้ากินแบบบาง บางมื้อเราบ่ได้กินอันเดียวกันสินะทุกคนแบบสติ๊กกับขวดส่วนหลายก็ กินบ่ได้กินอาหารคือกัน สติ๊กสิเฮ็ดแห้ง เพราะว่าถ้าบ่แห้งแล้วมันอันนั้นนะสติ๊กเป็น คาน คานเอาไปอันลุ่มเนาะ เพราะว่าฟ้าละคือสิบดอยู่แหละคือฝนสิตกนี่นะ ผ้าปูปอกหมอน เป็น essorage ปั่นให้มันแห้ง อันนี้เป็นอ่ามักไม้อ่า ประจำบ้านต้องมีติดบ้านตลอด แต่ว่าเสียดายมันบ่บ่ส้มถ้าส้มสติ๊กมากินกับบ่ล้างเลยดอก ถ้าส้มแล้วสติ๊กมักกินอ่า จิ้มแจ่ว กินได้ทุกอย่างกินจิ้มแจ่วนะแต่ว่าเสียดายมันหวานแต่ลูกชายลูกสาวมักลูกชายมักที่สุดลูกสาวเธอบ่ปานใด บางทีเป็นเพราะบ่มีฟันติบ่บางทีบ่สะดวกกิน บ่ดอกลูกสาวต่างบ่มักมักไหม มักปมเขียวเนี่ยนะมันหวานแบบนี้ แบบอ่าสติคิดว่าน่าจะเป็นอันมันหอมทุกคนสติเคยเบิ่งอ่ะ TikTok เขาจะว่าเป็นมักป้มน้ำผึ้งอะติบ่เพราะว่ามันหอมอะ อันนี้อ่าห้างนี้ที่ซื้อล่ะอยู่ฝั่งนั้นนะสะอาดสติก็เลยบ่ล้างถ้าสติไปซื้อยูลีเดิลหรือว่าอันกักโฟแล้วมัน มันสกปรกล่ะมันต้องได้ล้างแต่อันนี้ถือว่าสะอาด สะอาดสติก็มักมัก อืม หวาน แบบ แบล็คกราวด์ซะสิบ่ <laughs> สุดยอดเป็น real life สติ๊กอาตากอันผ้าปู ตากอยู่ในบ้านเนี่ย สติ๊กบ่ฮู้เป็นหยังถ้าตากอยู่นอกแล้วมันกลิ่นบ่หอมล่ะ บ่หอม เพราะว่ายามนี้แล้วมันขี้ฝุ่น ไม่ขี้ฝุ่นอ่าอย่างแบบสติ๊กลืมซื้ออีกละขี้ฝุ่นสีเหลืองอะนะทุกคน เต็ม เออนอกอากาศบ่ดี <laughs> แล้วตากอยู่ในค่ะปันปังแซ่บๆทุกคน หอมอ่ะ หอมน้ำผึ้งเบาได้บ่ ได้บ่มีบ่ อืมหอม อยู่ลาวแล้วอันมักป้มอันแพงๆนะทุกคนอันสีแดงนะอันหอมหอมหอมแบบนั้นเลย <laughs> แบบ พวกสติ๊กไปกลับไปกลับนะไปซื้ออาหารไปกลับไปซื้ออาหารแต่สติ๊กเป็นคนเอาใส่อันตู้เย็น เพราะว่าอันต้องไปซื้อหลายหานะทุกคน แบบอ่าสติเราต้องเลือกซื้อบ่ได้ถูกบ่ได้บ่ถูก แล้วก็ สมมุติ ข้าวข้าวเจ้าล่ะที่สาวติ๊กมักกินล่ะ ส่วนหลายมันอยู่ Lidl บ่มี มันอยู่ Carrefour แล้วก็ อิหยังวะมีอ่าปลาทูอ่าปลากระป๋องปลาทูว่าซั่นเนาะปลาทูแม่นบ่ปลาทูบ่ ปลาปูกระป๋องอิหยังสติปลากระป๋องเออปลากระป๋องอ่าปลาสวนเมืองเลอยู่ที่เขาจะเอิ้นว่า สะดังอยู่ในสวนเมืองเลน มันบ่สะดัง <laughs> ซาดิน ภาษาฝรั่งเศสเนี่ย <laughs> กูสติว่าสะดัง อืม ที่สติ๊กกินล่ะว่าปลาทูอะปลากระป๋องทั้งงาน ที่สติ๊กกินรสชาติที่สติ๊กมากล่ะ มันมีอยู่อันเลอแคลร์สินะมันก็เลยได้ไปไล่หาไล่หา